ใครที่ทำการตลาดออนไลน์อยู่นะตอนนี้นะ วันนี้ปูนมีข้อมูลเด็ดๆนะคะมาแบ่งปันทุกคนก็คือ คำค้นหาอะไรนะหนึ่งร้อยอันดับแรก ที่คนค้นหาเยอะที่สุดในเว็บส้มนั่นแหละนะ อันนี้เนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้ เกือบเกือบทุกประเทศนะคะที่มีแอปส้มนะคะ แล้วก็ข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะของเมื่อวานนี้เองนะคะคือค่อนข้าง real time มากๆเลย นะก็จะมี อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของเราได้นะ สามอันดับแรกนะก็เป็นส่วนของคำว่า mask คำว่า mask และคำว่าสุขภาพนะ อ่ะมาแรงจริงๆนะสำหรับหน้ากากแมสต่างๆนะอืม พร้อมส่งนะคนก็ค้นหานี่เป็นจำนวนที่คนค้นหานะคะอัปเดตล่าสุดเลยนะ ก็ยังอยู่ที่หน้ากากอนามัยนะอันนี้อันดับที่สิบแปดนะคนค้นหาเรื่องของเครื่องใช้ในบ้านอืม แมสชุด ตั๋วและบัตรกำนัลนะคำว่าเสื้อผ้านะคะแมสเกาหลี คำว่าเด็กนะคะคนค้นหาเยอะนะคะอันดับต้นๆเนาะก็คือพวก Home and Living แล้วก็แม่และเด็กเครื่องประดับเครื่องเขียนยางรัดผมนะคะก็พวกเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะแล้วก็ ความงาม wallpaper นะคะเครื่องประดับผม wallpaper อีกแล้วนะชุดชั้นในกางเกงชั้นใน underwear อ่านะคะเห็นเทรนด์กันไหมหรือเปล่าว่าเออส่วนใหญ่เนี่ยเขาค้นหา หรือนะคะอยากได้สินค้าประเภทไหนนะทุกคนลองดูคลิปนี้นะแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะอันนี้เป็น Insight ของแอปส้มนะคะอืมใครสนใจก็ลอง สมัครกันดูนะนี่มีใช้ฟรีนะยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบ full option นะแล้วก็ถ้าเราเนี่ย ได้โค้ดส่วนลดก็จะ ได้เขาเรียกว่าอะไร วี ไอ พี member แบบใช้ตลอดชีพเลยไม่หมดอายุนะคะก็สนใจลองทักถามมาได้เลยนะคะถ้าใครทำการตลาดออนไลน์เนี่ย แนะนำเลยนะคะแนะนำอันนี้เลยนะคะ อืมถ้าใครทำการตลาดออนไลน์อยู่นะไม่ต้องงมหาข้อมูลเองก็มีข้อมูลที่แบบเด็ดๆแล้วก็มันเรียลไทม์นะเอาไปใช้ได้จริงๆสำหรับคนที่ค้าขายอยู่นะ